เนี่ยนี่ถ่ายวิดีโอเด้อเออต้อง เออ ขอบคุณ
สวัสดีครับผมป้อมมานอมนะครับอยู่กับป๋าสมุทรนะครับหงค้านะครับผมป้อมมานอมนะครับตอนนี้อยู่หน้าด่านนะครับ ด่านอะไรครับป๋าตรงนี้เขาเรียกว่าด่านอะไร
อ่าด่านเดอะมอลล์ครับ ขึ้นจากเดอะมอลล์งามวงวานมาครับ
ก็คือด่านประชาชื่นไหม มาผมจะพาป๋าไปดูอะไรกัน
เออครับผมเออเดี๋ยว
นี่นี่
ขออนุญาตครับ
นี่
ต้องต้องขออนุญาตการทางครับ อันนี้ไม่ได้ครับผม
ขอขออนุญาตยังไงครับ
คือต้องไปขออนุญาต
ผมผมขอมาสอบถามท่าน
ว่า
อ่าขอขอทำไมผมต้องไปขออนุญาตการทางครับเพราะเหตุใดครับ
เพราะว่าอันนี้มันเขตของการทางครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้ผมคุยกับใครครับท่าน
ไม่ไม่บอก
วราศักดิ์
ไม่ไม่บอก
รัตนวงศ์นะครับ
ไม่ไม่บอก
เอาทำไมไม่บอกครับ ท่านเป็นตำรวจนะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเขาว่าอย่างไรครับการที่ประชาชนเข้ามาถามเนี่ยผมเขาผมไม่ได้มาหาเรื่องท่านนะครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้หมวดครับ ผมเนี่ยมาสอบถามว่าท่านกำลังทำอะไร
พาไปดูด่านครับ
เนาะ นะท่านสุวัฒน์เนี่ยเขาเขาไม่ได้อบรมเลยครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมเนี่ยเข้ามาถามเนี่ยว่าท่านกำลังตรวจอะไรเห็นเห็นอันนี้เป็นด่านหรือเป็นอะไรครับท่านครับ
นี่ด่านครับผม
อ่าด่านก็ว่าด่านดีครับ แล้ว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 ทำไมต้องให้ผมแบบโอ้โหไปไปขอการทางครับ ใช่ไหม อ่า อันนี้จุดอะไรก็ไม่รู้นะครับจุดศึกจะให้ผมถ่ายนะจุด มันเป็นจุดอ่าสกัดหรืออะไร มีตำรวจตรงนี้ก็คืออยู่ที่สามนายนะครับตรงตรงนี้นะครับไม่รู้ว่า เขาตรวจอะไรครับ
ด่านอะไร
อ่าด่านหรืออะไรนะครับเพราะว่าที่อย่างที่ผมเห็นนะครับมีตำรวจยืนอยู่
อ่า
อ่าจุดนี้นะครับ อันนี้เป็นด่วนประชาชื่นที่น่าจะเป็นของประชาชื่นนะครับมาเห็นผมแล้วเห็นกล้องแล้วก็ อ่าออกมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นด่านหรือเป็นอะไรครับท่านครับ ไม่อยากคุยนะครับไม่อยากคุยเราเราก็ไม่ได้ว่าท่านนะครับ
แท็กซี่นี่เขาต้องใส่เครื่องแบบเป็นชุดยูนิฟอร์มเขา
เรา
มีตลอดครับ
จริงๆเราไม่มีเจตนาอะไรที่จะ
คือต้องมีชื่อ
เออ
ชื่อต้องใส่ชื่อยูนิฟอร์มของเขา
มา
ถูกต้อง
เวลาในการขับรถใช่ไหมครับ
รบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่า
ถูกต้องครับ ถ้าไม่ใส่มัน
ในส่วนหนึ่งนะครับเราก็สงสัยเราก็อยากจะถามท่านนะครับ
แท็กซี่เขาถอดแท็กซี่ไว้นั่นเสื้อเขา
อ่าท่านวราวราศักดิ์หรืออะไรครับเมื่อกี้นี้
เขาไม่ใส่อันนี้เขาไม่ได้ทำงานหรอ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานละ
อ่า
ถ้าลงมานี่เขาไม่ทำงาน
อ๋อคือรถอย่างนี้เขาสามารถใช้ในการส่วนตัวได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องนี่รถส่วนตัวของผมรถอ่าอะไรนะรถสหกรณ์ต้องใส่
มีการเปรียบเทียบปรับไหมครับท่านครับ ไม่มีเหรอ
อืม ว่า
ส่วนมากเขาจับอะไรกันนะตรงนี้
พรบ
พรบเนาะ
จราจรครับเพราะว่าเป็นทางด่วนฮะ
อ่า เป็นด่านหรือเป็นอะไรครับท่าน
นี่ก็เนี่ยด่าน
ตั้งด่าน
ใช่ครับด่านเนี่ยจุดตรวจขันไม่ได้ครับด้านป้ายด้านบนเลยครับ
อ๋อจุด จุดกวดขัน
เห็นไหมข้างบน
ขออนุญาตนะ
อ๋อ
ไม่ได้มาหาเรื่องอะไรท่านนะครับ
อ่ะ
เนาะ
เนี่ยฮะ
อ่ะ เขาบอกว่าจุดจุดตรวจและกวดขันวินัยจราจรนะครับ อันนี้ก็ ประชาชนอาจจะข้องใจเพราะว่าผมก็มาสอบถามอ่า
อันนี้ สั่งด้วยใช่ไหมครับ
รปภเขานะครับเพราะว่ามันเป็น
มีมีใบสั่งตรวจนั่นหรือยัง มีมีมีใบสั่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางด่วนครับ
ทางด่วนยังไงครับ
มันถ่ายไม่ได้ครับ
ถ่ายไม่ได้เอาไม่ไม่ถ่ายถ่าย เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ท่านผมคุยกับอ่าท่านชื่อว่าอะไรครับ
เดี๋ยวคุยกับหัวหน้าผมนะ
ไม่
อ๋อดีเลยดีเลย
ทุก ถ่ายไม่ได้คือมันมีกฎหมายอะไรห้ามถ่ายครับ มีกฎหมายอะไรห้ามถ่าย
ว่ามีกฎหมายอะไรห้าม
ผมใช้บริการทางด่วนนะครับท่านครับผมผมใช้ผม
ไปได้รับ
ผมทำไมครับ
ทางด่านไปทางด่านก่อนครับไปขอเขาก่อน
ขอที่ไหนอ่ะ
หมายการพิเศษห้ามบันทึกภาพครับ
อนุญาตให้เรียบร้อย
ต้องไปขออนุญาตมานะครับอนุญาตก่อนครับ
ขอ
ครับไปขออนุญาตก่อนมาผมเลยครับ
ขอขอกับใครเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำขอกับใคร
มามามานะครับไปเลยครับ
อืม
อ๋ออ๋อทำเป็นหนังสือมาใช่ไหม
ครับผม
อืม
ถ่ายบันทึกภาพคนทางพิเศษไม่ได้นะไม่ใช่ถ่าย
อ้าวทำทำไมครับ
เอ้าทำไมไม่เคยได้เจอก็เลยก็เลย
ทำทำไมทำไมไม่เคยได้เจอ
ไปได้ได้ใครเป็นหัวหน้า
เชิญไปที่ด่านก่อนนะครับ
ไปดูไปดิไปดูดิ
ที่ด่านก่อนนะครับ
อืม
จะถ่ายสดนะ
อันนี้อันนี้เจ้าหน้าที่เจ้า
มัน
เจ้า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 หน้าที่เขาให้ให้ผมเนี่ยไปขอหัวหน้าด่านทำไมครับผมก็ไม่รู้ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมผมลงมาผมลงมาอย่าอย่ามาแตะผม
มันไม่รู้ก็ต้องถาม <laughs>
ครับครับโอเค
อย่ามาแตะอย่ามาแตะ
ผมไม่มีปืนครับ
ไปเป็นหัวหน้า
ถ่ายถ่ายถ่ายวอถ่ายวอด้วย ไม่เป็นไร
มามามาที่ด่านเลยพี่มาที่ด่านเพราะว่าเราต้องทำให้ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามหน่อยคือทำทำถูกต้องยังไงครับ
เนื่องจากเป็นสถานที่ราชการนะครับ พื้นที่ส่วนนี้อยู่ในเขตการทางพิเศษนะครับ ถ้าต้องการใช้สื่อวิดีโอติดต่อที่อาคารด่านเลยครับ
เออ
ผมก็ทำตามหน้าที่ผมนั่นแหละก็สั่งมา
ผมจะมาดูนะครับการการที่เราใช้บริการเนี่ยเราเห็นการทำงานของตำรวจนะครับทำไมต้องขอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไปถามนะครับเพราะว่า เราก็สงสัยนะครับว่าทำไมต้องไปขอครับเพราะว่าผมใช้ บริการเหมือนกันผมเป็นประชาชนสิทธิ์ของประชาชน ทำไมผมต้องขอครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่องผม ผมเป็นผมไม่ได้เป็นสื่อ ผมเป็นประชาชนไง อ่ะ เพราะผมเสียเงินทำไมผม อาจต้องขออนุญาตเพราะว่าผม ผมไม่ได้ไปละเมิดคนที่เขากระทำความผิดนะ ผมถ่ายแค่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปถ่ายคนที่เขากระทำความผิด ใช่ไหม ผมก็สงสัยว่าผมเนี่ยเสียตังค์ อ่าผมเสียตังค์ มาสิบห้าบาทนะ เพื่อจะใช้ทาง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 ด่วนนะใช่ไหมล่ะ อ่าผมก็อยากผมอยากสอบถามเหมือนกันว่าทำไม เหมือนกันว่าทำไมต้องไปสอบถามเพราะว่าหนึ่งนะ แต่แต่พี่คนนี้เขาทำตามหน้าที่เพราะว่าเขาเป็นอ่ารอพอนะครับนี่คือช่องว่างนะครับว่าทำไมเขาคนประชาชนไม่มีสิทธิ์นะครับ อ่าฝากถึง ท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขด้วย อ่า ฝากถึงท่าน อ่านายกด้วยครับ ผมใช้ผมเสียตังค์นะครับเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ปลาสมุนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานผมมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปลา เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้ปลา
พี่มาจากไหนคะ
อะไรนะครับ
มาจากไหนคะ จะมาถ่ายวิดีโอของทางด่วนเขาปกติเขาต้อง
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ผมคุยกับใครครับ
คุยกับหัวหน้าพนักงานค่ะ
หัวหัวหน้า
ค่ะ
อ่าปอน ปอนวลินเหรอ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ต้องหยุดถ่ายก่อน
ไม่
ไม่ไม่อันนี้หยุดถ่ายก่อน
ไม่เราไม่ออกสื่อนะเพราะว่า
ต้องหยุดถ่ายก่อน
เราไม่ได้อนุญาต
เอาผมผมผมถ่ายผมแล้วกัน
หยุดก่อนค่ะไม่ใช่
โอเค
หยุดก่อน เพราะว่าไม่มีหนังสือไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยพี่คุยกับ
เดี๋ยวฟังอธิบายนิดนึง
ไม่เอางี้ผมเป็นประชาชนผมเสียตังค์เนี่ยสิบห้าบาทเนี่ยผมมาสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ย
หัวหน้า ค่ะ
ที่คุณปล่อยให้เขามาตั้งด่านตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เราไม่
ผมเสียตังค์สิบห้าบาทนะผมเป็นประชาชนนะ
อ๋อตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจเขาตั้งด่านตรงนั้นผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่ได้ไปถ่าย ไปถ่ายรถที่เขามา
ไม่ใช่ค่ะบนบนพื้นที่
ผมถ่ายผมถามเจ้าหน้าที่ว่าเป็นด่านอะไรครับ
ด่านประชาชื่นครับ
ใช่ไหม ผมเข้าใจว่าพวกท่านเนี่ยทำตามหน้าที่ว่าต้องขออนุญาตเพราะว่าผมไม่ได้ช่องผมเป็นประชาชนผมไม่ได้มาจากช่องไหน
ค่ะ ไม่เข้าใจเข้าใจทุกคนคือบนทางด่วนเนี้ยจะทำอะไร
ใช่ไหมล่ะ อ่ะ
แม้แต่หัวหน้าเองก็อยู่ดีๆไปถ่ายไม่ได้
ผมผมเข้าใจผมเข้าใจครับโอเคผมเข้าใจ
เพราะฉะนั้นรบกวนลูกค้าหยุดถ่ายก่อน
อ่ะ
อืมการจะเข้าพื้นที่เขาเรียกพื้นที่ เราทำงานหน่วยราชการหน่วยรัฐวิสาหกิจ
ผมเข้าใจนะ
การเข้าพื้นที่เราต้องมีหนังสือขออนุญาต
อ่า
เราต้องทำเป็นลำดับขั้นตอน
อ่า เอาทำ เอาอย่างนี้
จ้ะ
ผมเสียตังค์เนี่ย ผมเสียตังค์เนี่ยผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมไม่สามารถที่จะบันทึกอะไรได้เลยเหรอ
ตำรวจเขาก็มาทำหน้าที่เขามีเขามีหนังสือมีอะไรของเขาเขามาสร้างแต่ที่พี่จะถ่ายนี่คือพี่จะถ่ายอะไร
นะ ผมรู้ว่าเขาทำตามหน้าที่ครับอืม ก็ผมมาสอบถามว่าท่าน
พี่จะถ่ายอะไรหนูถามก่อน
ก็ถ่ายเจ้าหน้าที่การทำงานชื่นชมเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ชื่นชมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เป็นการชื่นชมไม่ได้
มีหนังสือขอ
มันเป็นเกี่ยวกับเงินนะคะพี่ตู้ มันอันตรายนะคะเกี่ยวกับเงิน
ใช่ค่ะ มันเกี่ยวกับเงินค่ะ
เงิน
อัน
เราทำงาน
อะไรครับ
ไม่ไม่ไม่อัน
ทุกอย่าง
ถ้าอันตรายถ้าคุณบอกว่าอันตรายนะ
นี้อันนี้ อันนี้พวกผมถ่ายตำรวจนะครับไม่
เจ้าหน้าที่นะคะ
ถ้าคุณบอกว่าอันตรายแล้ว
ได้ถ่ายด่านนะ
ถ่ายบริเวณอาคารด่านมันไม่ได้
คุณให้ไม่ไม่คุณให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุณให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาตั้งได้ไง
ตามอาคารไง เขาจะถ่าย คุณตำรวจ
อ่ามาถ่าย
เพราะเข้าใจเราด้วย
การทำงานมาชื่นชม
เพราะว่าอย่างอย่างที่ผมไปรับคำสั่ง
ต้องได้สิเพราะว่าเป็น
ก็
จาก
ด่าน
ก็ผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ได้นะ
ไอ้ พลตำรวจเอก
อ่า
ค่ะ
ดำรงศักดิ์เจติประภัสเนี่ยในเมื่อถ้า
ค่ะ
อ่าถ้าพี่พี่จะถ่ายคุณตำรวจ
ท่านท่าน ท่านถ่ายท่านใส่ชุดอย่างนี้ถ่ายได้
อ่าผมผมผมมาสอบถามลงมาชื่นชมไม่ได้เหรอครับเพราะว่าผมก็เสียตังค์
เนี่ยบริเวณอาคารด่านหนูมีหน้าที่ที่ว่าจะต้องแบบดูแล
ชื่นชม
ผมเห็น
ตรงนี้ไงหนูก็
เช่นชื่นชม
แล้วแล้ว
เลยต้องบอก
คุณตำรวจ
ใช่
พี่ว่า
ชื่นชมไม่
ถ่ายไม่ได
ครับ
ได้เหรอ
้ชื่นชมค่ะ
แล้วทำไมด่านต้องไม่มีตรงตรงอย่าง
ตำรวจก็ถ่ายตำรวจแต่ห้าม
ผม
นี้นะครับมันทำให้รถ
ถ่าย
ใช่ผมถ่ายแต่ตำรวจผมเข้ามาผมถ่ายแต่
เสียเวลาเวลานะครับ
ตรงด่านนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาแต่พวกหนูนะเก็บเงินค่าผ่านทางเนี่ยหนูต้อง
ตำรวจ อ่า
โอ้ย
ทำงานเกี่ยวกับ
เอาศูนย์มันมีกฎหมายห้ามไหมล่ะเอาผมถามหน่อยมันมีห้ามไหม
อันอันอัน อันนี้ อ่ะครับอันนี้พวกผมไม่ถ่ายครับถ่ายไม่ได้อันนี้ถ่ายไม่ได้
ใช่มันมีมันมีป้ายห้ามถ่ายไหมถ้ามันมีป้ายผมจะไม่ถ่ายเลยมันไม่มี
ครับ
ตรงไหนบ้าง
ถ่ายแต่พวกตำรวจอย่างเดียว
อ่า
มัน
มันมีไหมอ่าผมคนชี้ให้ผมดูอ่ะ
เลยเข้าใจว่า
คนชี้
อ๋อ ไม่ครับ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 คือถ้าอย่างนี้พวกผมอันนั้นไม่ได้ไม่มีสิทธิ์เลยครับไม่รู้
ไม่ไม่คุณชี้ให้ผมดูก่อน คุณมีไม่ไม่
แต่ถ้าตำรวจทำงานพวกผมถ่ายได้
อ่า
เออนั่นแหละก็คุยกับตำรวจแล้วยามต้องไปเรียกพวกผมมาแล้วยามเรียกผมมาเดี๋ยวผมจะหายามคนจะเรียกกันเนี่ย
ผมเสียตังมาเนี่ย ผมถามหน่อยถ้าผมไม่ผิดผิดอะไรตำรวจทำไมไม่ไปทำหน้าที่เหมือนเดิมต้องต้องต้องมาหาผม
ไม่ไม่การไม่เป็นไรครับผมรับผมไปคุยกับดำรงศักดิ์มาตรงที่สน.ทองหล่อฟังนะ
ใช่ไหม ผมเข้าใจครับอันนี้อันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจนะเจ้าหน้าที่นะ
ที่สน.ทองหล่อผมไปคุยกับดำรงศักดิ์กิติพัฒน์มาเลย
คือไม่มีปัญหากับเจ้าหน้าที่นะผมเนี่ย
ถ้าพวกท่านถ่ายอย่างนี้พวกผมถ่ายได้
ผมเป็นลูกค้าทางด่วนใช่ไหม
ท่านถอดเมื่อไหร่อย่างนี้พวกผมถ่ายไม่ได้เลย
ผมเสียตังค์ผมมาเสียตังค์หกสิบบาทสิบห้าบาทผมเสีย
เข้าใจผมไม่ได้ถ่ายทางด่วนถ่ายแต่พวกตำรวจที่ผมมาถ่ายนี่
ผมเห็นเจ้าหน้าที่เหนื่อยผมก็ มาถามแต่ตำรวจว่าคุณปรับไหมคุณยังไงไหม
ก็
อ่ามีเปรียบเทียบปรับไหมผมเป็นประชาชน
เขตทางด่วนแต่ว่า
ผมสงสัย
ทางด่วนก็ช่างพวกผมก็ไม่ถ่ายทางด่วนผมถ่ายแต่พวกท่านน่ะ
แต่ถ้าท่านอยากไม่ให้ผมถ่ายนะคุณเอาเอารูปกล้องเนี่ยไปติดตรงหน้าป้าย
เนี่ยแต่เมื่อกี้คุยกับเจ้าหน้าที่เราไม่เป็นไรเจ้าหน้าที่เขาบอกไม่เป็นไร
ก่อนที่ผมจะเสียตังค์ ติดเลยห้ามถ่ายรูปในสถานที่ราชการทางด่วนเนาะ
เอ้ยนี่ผมมาหลายรอบไม่เห็นได้ขอสักรอบล่ะ
ผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ได้ถ่ายในตู้เก็บเงิน
ถ่าย คือลูกค้ามา
ผมผมผม
เนาะ
ก็คือ
ถ้าผมใส่ชุดนักข่าวว่าจำผมได้เลยนี่ผมไม่ได้ใส่ชุดนักข่าววันนี้ผมมาขับแท็กซี่
ใช่ใช่ ผมตั้งด่าน
เออ
ขอชื่นชมได้ไหม
ถ้างั้นก็ถ้างั้นเคลียร์กับตำรวจ
เออจะมา นี่แหละมาดูหลานถามกับการทำงานทำอะไรนี่แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่
ที่จะมีความ
เนี่ยวันนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดนักข่าวผมใส่ชุดแท็กซี่
ไม่ ถ้าผมผิดเนี่ยพวกคุณฟ้องฟ้องได้อยู่แล้ว
ครับทำงาน
ฟ้องได้อยู่แล้ว
ครับ เออ
ถ้าถ้าใช่ใช่ผมเข้าใจไง
คนนี้ก็เหมือนกันเขาเป็น
ผมก็เป็นลูกค้านะ
นักรบด่านเถื่อนเขาก็มาเหมือนกันเขาก็มามาดูข่าวเหมือนกัน
อ่ะ ผมแนะนำเลยนะทางการทางเนี่ยอ่ะฝากถึงผอการทางเลยนะ
เอาวันนี้ไม่ทำงานจบจากที่เขาจึงจะไปทำงาน
คุณเนี่ย
จบจากที่เขาก็ไปแต่งตัวทำงานแล้ว
ในสถานที่ราชการทางที่วิ่งเนี่ยคุณติดป้ายเลยนะครับท่านผอครับ
ครับนั่นแหละเออเพราะว่าเขาเป็นส่วนบุคคลเขาต้องใส่อย่างนี้เวลานั้นนะ
อ่ะหรือท่านประยุทธ์นะออกเลย อันนี้ไปเลย นี่นะ
เออถ้าขับแท็กซี่ต้องใส่อย่างนี้ถ้าเขาขึ้นแท็กซี่ถ้าเขาไม่ใส่อย่างนี้เขาผิด
อ๋อก็ขอขอขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลนะ
เอาเลยนะ อ่าแต่ถ้าอย่างผมมันเป็นอ่าอ่า
อ๋ออันนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับผมถ่ายหน้าผมนะ
ผมเช่ารถเขาวันนี้
ดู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 ให้พี่ให้พี่มาดูก็ได้ผมถ่ายหน้าผมนะผมผมผมไม่ได้
ของเขาเขาเอง ไม่ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าส่วนบุคคลเวลาเขาทำงานเขาถอดได้เวลาเขามาทำงานอย่างนี้ถอดได้ไม่เป็นไร
ถ้าผมละเมิด คุณก็ดำเนินคดีได้ ทราบแต่ ใช่ใช่ครับพี่ครับ
เออ
ผมผมชื่นชมไม่ได้เหรอ
อุ้ยต้องใส่ดิครับไม่ใส่ผิดครับผิดผิดเลย
ไม่ได้ทะเลาะกันนะนะมา
ใส่เวลาเขาขับแท็กซี่เขาต้องใส่ถ้าเขาไม่ใส่จับเขาได้เลยผิด <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ขับแล้ว
เอ้า ผม
อ่าขับแล้ว
ผมไม่ได้ถ่ายพวก
ถ้าลงอย่างนี้คือไม่ขับ
ถ้าถ้าถ่ายตู้เนี่ยผมต้องมาขออยู่แล้วครับผมอันนี้ผมเข้าใจการทำงาน
มีแต่จะกลับบ้าน วันนี้เขาอาจจะหาทำข่าว นักรบ
คือ
ผมข่าวตำรวจท่องเที่ยวนะเหมือนเคยมาลงอ่ะเดี๋ยวมากับคุณธวัฒน์ไอ้
อืม
ธนพัฒน์อ่ะ
นี่แหละครับ
วันนั้นก็ลงวันนั้นก็ลง
ก็ขอขอบคุณนะครับการทางนะครับอันนี้เขามาอันนี้ผมขอชื่นชมนะครับว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มีปัญหากับกับผมนะครับ
เออที่ตรวจดูรถว่าทะเบียนทะเบียนแม่น รู้รถเช่าเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาอาจจะมึนๆงงๆว่าจริงๆอ่าผมเข้าใจว่าเขาทำตามหน้าที่นะครับ
เรารู้จัก เรารู้จักอยู่ ถ้าพวกท่านไม่แต่งอย่างนี้พวกผมไม่กล้าถ่ายนะพวกผมผิดนะบอกให้ <laughs> ถ้าถ่ายอย่างนี้พวกผมถ่ายได้อ่าถ้าใส่อย่างเงี้ยพวกผมถ่ายได้
เพราะว่าผมก็ขอขอบคุณนะครับ การทางเพราะว่าผม เจตนาผมไม่ได้มาที่จะมา มาถ่ายตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณ
ถ้าใส่อย่างนี้
ขอบคุณ
ถ่ายไม่ได้แล้วโดน
พี่รปภนะครับที่ให้ผมเข้ามาก็ได้รู้ว่าอ่าทำไมครับ
<laughs> โดน อืม
ทำไมทำไมผมเป็นประชาชนนะครับที่ลงมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ไม่ได้เลยครับผมถามหน่อย
เออเมื่อกี้ยามเป็นคนเรียกใช่ไหม
ผมมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ไม่ได้เหรอโหผมเห็นเนี่ยยืนกันอยู่แบบนี้
คือพวกผมไม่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 ได้ถ่ายอันนี้นะมัน พวกผมจะถ่ายเฉพาะตำรวจ
ส่วนหนึ่งนะครับผมเห็นมันอันตรายใช่ไหมผมก็อยากจะมาพูดคุยสอบถามไม่ได้เหรอครับ
พวกผมจะถ่ายเฉพาะตำรวจนะจำไว้เลยเที่ยวหลังไม่ต้องเรียกนะมันมันมันไม่ถูกต้องละผมก็มา
ไม่ได้เหรอเอาผมถามหน่อย
ผมใส่ ผมมาเมื่อไหร่เห็นไหม
ลงมาขอชื่นชมพวกท่านนะไม่มีเจตนาอะไรที่จะมา
ผมกับธนพัฒน์อ่ะ ก็ไม่เห็นเรียกอ่ะ เออ
มาทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้าที่ก็ทำงานเหนื่อยยืนตากแดดกันนะครับเพราะว่าเรามาลงมาสอบถามผมป้อมประนอมนะครับเพจ
ก็นั่นแหละแต่อย่างนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูกเพราะว่า ไม่เกี่ยวถ้าทำอย่างนี้หนังสือมาแน่นอนแต่ผมไม่ทำตรงนี้ผมทำผมไปหาตำรวจจำไว้เลย
นักรบด่านเถื่อนนี่ ไม่เคยไปหาเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ถ้าตำรวจใส่อย่างนี้ผมถ่ายได้
ผมก็ประชาสัมพันธ์ทุกครั้งว่า อ่า
ไม่ใช่หน้าที่ที่ก็อย่าไปเรียกที่ต้องถาม
อย่าไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะผมไม่ด่าอยู่แล้วเพราะว่าด่ามันผิดกฎหมายเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ดำเนินคดีกับเราอ่า
พี่ถ่ายตรงไหนต้องอย่างนั้นมันยังจะถูก จำไว้เที่ยวหลัง
แต
ถ้ามาถ่ายตรงนี้ผมต้องขออนุญาตแต่
่ในส่วนหนึ่งนะครับ ในการทางเขาเข้าใจว่าเรามาถ่ายตู้ผมไม่ได้มาถ่ายตู้
แต่ว่าผมว่าท่านไม่ได้
คือ
ผมเป็นลูกค้าผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมก็มา
ง่ายๆคือถ้าจะถ่ายหลังหลัง เก็บค่าผ่านทางไปเนี่ย
นำเสนอ ว่าเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้
หลังเก็บค่าผ่านทางไปเนี่ย
ทำถูกต้องหรือไม่
อืม
จะถ่ายเกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่
เราอยากมาถาม ถูกว่าท่านทำไปนะครับผมก็ขอ
ต้องขออนุญาตเขาก่อน
เอาแล้ว
ชื่นชมนะครับอันนี้
แล้วแล้วแล้วทำไมต้องขออนุญาตครับเพราะมันเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่มีเจตนาอะไรนะครับ
ที่หลังนะครับ
ก็เป็นพื้นที่ของหน่วยราชการไม่ว่าจะเป็นใคร
ในในในหัวหน้าใหญ่สุดอยู่มีไหมอยู่มาไหม
หนูตอนเนี้ยหนูว่าอยู่ใหญ่
เนี่ยครับ
ใหญ่สุดแล้วใช่ไหมเออ
สุดใช่ใช่แล้วหนูก็คุยกับหัวหน้าหนูอยู่พี่
เออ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 ดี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 
อ่ะ อ่ะ คุยกับหัวหน้าหนูอยู่
อืม เออโดดโดดโดดอืมครับ
อ่ะ พี่สามารถแสดงตนได้ไหมว่าพี่เป็นใคร
สวัสดีครับ
แล้ว
ก็นี่แหละครับชื่ออะไรก็มีหมด
อ่ะ เออน่ะ
อืม
ว่ามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยพี่จะถามเอง
ผมเป็นประชาชน
อ่า
อืม
ผมชื่อนายพนอมลึกล้น
อ่า
อ่าโอเคใน ใน เฟซบุ๊ก ชื่อป้อมประนอม
อ่า
อ่าเป็นประชาชนนะครับผมไม่ได้มาเจตนาที่จะมาลงมาถ่ายด่านเจ้าหน้าที่ผมลงมาชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำงานเหนื่อยอยู่หน้าด่านแบบนี้ผมเห็นเนี่ยมันอันตรายต่ออาจจะ
คนสัญจรไปมา
คนที่เขาใช้สัญจรไปมามาเห็นยืนกันแบบนี้ผมก็เลยมามาสอบถามลงมาสอบถาม
เออมันช้าเสียเวลา
ชื่นชมเหรอครับ
อ่าแค่นั้น
ชื่นชมสิครับคือถ้าพวกท่านทำผิดก็บอกว่าเอออย่าทำนะใช่ไหม
ผม สามารถดูไปดูย้อนดูวิดีโอผมได้ว่าผมลงมาเกี่ยวกับอะไร
ไม่อยากให้พวกท่านมีคดี อย่างน้องชายผมก็พันตำรวจโทหลานก็ร้อยเอก
อ๋อ
ผมรู้ดีเรื่องกฎของตำรวจรู้ดีผมก็ทหารเก่า <laughs> อะไรนะ
มาถามตำรวจผมไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อะไรเลยผมก็เสียตังค์นะผมเห็น ผมไม่ได้เจตนาที่จะมา
ครับทหารเก่า
เกษียณแล้ว
ที่จะมาเห็น
ก็รี่ครับ
ตรงไหนที่ผมเห็นด่านหรือเห็นอะไรเจ้าที่ผมลงไปชื่นชมตลอด
รี่ออกมา อันนี้ผมก็หกสิบหน่อยแล้ว
โอ้ทางนั้นก็เกษียณ
<laughs> ครับ
ไม่มีอะไรมากมายครับ
เพราะเพราะว่าผมถึงไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ทำผิดในใจที่ผมมานี่นะแต่ส่วนมากจะมาเตือนก่อนจะไม่จะไม่มาแจ้งจับ
เพราะว่าทางด่วนส่วนมากเขาจะมีป้ายหรือมีอะไรรองรับอยู่แล้วอะครับว่า
อ่าอ่า
มีขั้นตอนของเขาอยู่
ครับ ก็เออครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะศึกษากันไปเรื่อยอย่างนี้เนาะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวศึกษาไปเรื่อยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าเห็นตั้งก็ต้องถามกันหน่อยธรรมดาแหละแต่ยังไงก็ก็
ได้ครับได้ครับ
คำตอบเหมือนกัน
รู้เรื่องแล้วก็ไปกันเท่านั้นเองเพราะว่าอันนี้มันไลฟ์สดทั่วประเทศเลยไงครับ
ได้ครับ ได้ครับ
อย่างของผมวิดีโอหรอก
แต่มันติดตรงที่ว่ามันเป็นพื้นที่ทางด่วนมันจะไม่เหมือนข้างล่างไงครับ
<laughs> อืมครับ
ข้างล่างถ้าเป็นเจอด่านตำรวจก็สบายใจ
เนี่ยอีกหน่อยหัวหน้าใหญ่ก็จะลงมาอีกนี่กำลังจะตามมาเดี๋ยวหัวหน้าใหญ่มายิ่งจะรู้เรื่องครับ
ได้ครับ
ก็หัวหน้าใหญ่อยู่เขตภาคกลางก็
อ๋อเขามีแบ่งแบ่ง
มีมีเป็นภาค
กำกับ
ครับควบคุมอยู่แถวจังหวัดนนท์
ในการกำกับดูแลใช่ไหมครับ
ครับทั่วประเทศเลยครับทั่วประเทศเลย ไม่ทำอะไรทำนี้ก็ทำช่วยเจ้าหน้าที่ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่อยากให้เจ้าหน้าที่มีคดีอย่างผมเนี่ยแจ้งดำเนินคดีตำรวจเป็นร้อยๆคดีเลยนะ
เอาเอาอย่างนี้ครับเอาอย่างนี้นะครับถ้าถ้าคุณไม่อยากให้ประชาชนมาถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่หน้าด่านของคุณเนี่ย
ถ้าเข้าไปดู ถ้าไม่ถูกผมก็แจ้งเลยอย่างไรเงี้ย
ผมว่า
อย่างพวกวิทยุพวกอะไรไม่เนี่ยถ้าถ้าพูดดีนี่ผิดก็
หนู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 จะไม่ได้ หนูนะ
อ่ะ
ไม่แจ้งแต่ถ้านี่อย่างนี้ของท่านก็ไม่ถูก
ไม่ผมกำลัง
อันนี้เป็นของบริษัทครับ
เออนะอย่างของท่านนี่ก็ไม่ถูกแต่ว่าท่านไม่เป็นไรเพราะว่าท่านไม่ได้ไม่ไม่ได้
ได้ได้ได้ครับก็คือจริงๆอ่ะผมเป็นประชาชนถามว่าประชาชนทั้งประเทศ
มันมีกฎหมาย ไว้อยู่ว่ามีการใช้วิทยุสื่อสาร
เข้าใจยกเว้นแต่ว่ามันมีหมายเลขเหมือนบัตรประจำตัวไหม
หนูเป็นคนดูแล
มีหมายเลขแล้วมีบัตรพกไหม
หนูไม่ได้ว่ามาป้อมตำรวจ
มันมีสามคดีนะครับที่บอกให้แต่ท่านพูดดีผมจะไม่ให้เข้ากล้องผม
อ๋อผม
พี่ต้องเข้าใจหนู
เข้ากล้องผมก็ไม่แจ้ง
เข้าใจเข้าใจร้อย
หนูไม่
แต่ถ้า
เปอร์เซ็นต์
ตำรวจ
ดุเมื่อไหร่เอากันเมื่อนั้น
ปล่อยให้พี่ถ่ายเนี่ยหนูต้องโดนอะไร
ผมถ่ายผม
เต็มรถผมเลยแจ้งดำเนินคดีเรื่อง
เขาจะไปเล่นงานพี่ไม่ได้เขาก็ต้องมาโดนทำโทษ
ตำรวจไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็วิทยุ อันนี้รู้เลยรู้เสาก็รู้ไม่ต้องดูที่อื่นว่ามันไม่ถูกต้องครับ
หนูห้ามพี่ไม่ได้เนี่ยพี่ไม่ฟังหนูอ่ะ
แต่ก็ไม่มีปัญหาให้ของท่านมีไหม
ก็จริงๆผมอยู่ตรงนู้นแล้วคือเขาลากผมมาตรงนี้นะ
อ๋อเออเออของท่านก็ไม่ถูกนี่นี่ เครื่องนี้ไม่ถูกเครื่องนี้ถูกอ่าถูกเครื่องหนึ่งรู้
คือจริงๆมันเป็นเขตตรงนู้นอ่ะมันไม่เป็นเขตผมยืนอยู่ตรงห้องน้ำอะไร
ผมนี่ตัวเชี่ยวชาญเรื่องวิทยุเลย
มันเขตอันนั้นพี่
เอางี้ฟังฟังพี่นะ
เพราะว่า
พี่มัน
ผู้
อย่าง
เขต
กำกับ
เหมือนเราไปโรงพยาบาล
อันนั้น
อดีตผู้กำกับเป็นคนส่งให้
เงี้ย ในห้องผ่าตรงผ่าตัดเขาไม่ให้เราถ่ายรูปเหมือนกัน
ถึงรู้จักที่จริงผมไม่รู้ผมไม่ได้เรียน
ผมรู้ว่าอันห้องผ่าตัดนะพี่พี่ความเข้าใจของพี่นะห้องผ่าตัดนะเวลาผมเข้าไปเนี่ย
แต่ว่าผมเรียนจากผู้กำกับนี่แหละ อดีต
พี่ก็รักษา
เขาจะมีป้ายนะเขามีป้ายห้ามนะ
ทุกอย่างละเอียดยิบยี่ห้ออะไรอะไรรู้หมด
อ่ะ
แต่ผมถามหน่อย
อันนี้ไม่มีแต่ด้วยด้วย
ก็ถึงว่าถูกไม่ถูกรู้เลยดิ
นั่นเห็นไหม
สถานที่ราชการอ่ะกฎหมายมันมีมันออก
กฎหมายพี่มันเป็นกฎหมายพี่
ผมเดินเข้าโรงพักเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยสถานที่ราชการโรงพักลงอะไรผมเดินเข้าไปหมด
มา
แม้กระทั่งบกจรนะครับ
ได้ไงพี่ก็เลยต้องอธิบายน้อง
เราไปก็ได้ไม่รู้เข้าใจแล้ว
เขา
ให้เขาว่ามันไม่
ผมเข้าใจผมเข้าใจพี่พวกพี่
ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเขาก็เลิกแล้วพอถามเข้าใจก็เลิกแล้วไม่มีอะไรต่อ
เนาะ
อ่าเพราะ
เนาะ
ราชการแต่ทางด่วนมันเป็นรัฐวิสาหกิจ
ว่าเราทำงานเรามาคนละครึ่งทาง
ผมหยุดไม่ได้เพราะว่า
เรา
มันไม่ได้
อ่า
เพราะว่าผมผม
ราชราชการ
อ่ารัฐวิสาหกิจแต่ว่าไอ้ตำรวจเขาขึ้นมานั่นไงเขาถ่ายตำรวจไงเรื่องของมัน
ก็ป้องกันสิทธิ์ของผมเหมือนกัน ผมอึดอัดผมกลัวไงผมเดินมาตรงนี้ผมไปอยู่ตรงนั้นมันปลอดภัยกว่าไงผมไปยืนอยู่ตรงป้อมตำรวจมันยังปลอดภัยกว่าไง
ไม่ได้ถ่ายด่านนะถ่ายตำรวจ
แล้ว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 สิ่งที่จูงใจให้ให้คุณมาถ่ายมันคืออะไรมัน
สิ่งที่จูงใจ
มันเป็นยังเออที่จูงใจว่าทำไมเราต้องมาทำอันนี้
รักตำรวจรักอาชีพตำรวจ
เออใช่ครับ
อ๋อรักตำรวจเหรอ
ครับมาช่วยตำรวจ
ทำไม
อ่ารักตำรวจ
อันนี้อันนี้อัน
นี่เนี่ยเนี่ย
จูงใจจูงใจ
นี้อันนี้
เนี่ยเนี่ยนะคุณนะ
นี่นี่นี่ผมจะบอก
คนจังหวัดไหนเนี่ย
ดีดีแล้วดีแล้วดีแล้วที่คุณบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ่ะอยากอยากรู้ว่าเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจูงใจอะไรคำว่า
เดี๋ยว
จูงใจอะไร
จูงใจอะไรเหตุจูงใจอะไร
ที่จะมาถ่าย
เฮ้ยมันเหมือนแบบ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอย่างนี้ก็ผิด
ผมเหมือนแบบเป็นผู้ร้ายเลยวะ
ไม่ใช่
กฎหมายใช่ไหมครับเดี๋ยว
ไม่ใช่เป็นผู้ร้าย
เนี่ยอย่างนี้ก็ผิดกฎหมายแต่พวกท่านดีผมไม่แจ้งนี่ผมแจ้งผมมีหน้าที่แจ้งจับจับวิทยุของท่านนี่ก็ผิดของท่านนี่ก็ผิด
ของบริษัท
ของใครก็ช่างครับผิดหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของตำรวจมันคือเราจะเอาเดี๋ยวเราต้องมีเหมือนบัตรประจำตัว
ไม่ต้องถ่ายพี่เนาะ
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับจะพูด
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วไหมครับเข้าใจกันหรือยัง
เออ
เข้าใจน้องเขาเข้าใจเขาบอกว่า
เข้าใจ
เข้าใจกันเรียบร้อย
ผมก็รู้
อ่าเดี๋ยวผมจะบอก
จะ
เราก็อยาก
อธิบายไม่ให้อันนั้นไม่ให้มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหตุจูงใจเดี๋ยวผมชอบคำนี้มากเลยเจ้าหน้าที่ที่ถามเนี่ยเหตุจูงใจ
เออเนาะ
ที่แม่หัวหน้าสั่งมาไม่ให้คุยเพราะว่ามัน
ไม่ต้องพูดเดี๋ยว เหตุจูงใจเขาบอกว่า
นั่นน่ะเห็นไหม
ทำไมเหตุจูงผมรักอาชีพตำรวจผมชอบตำรวจ
อันนี้จะกลับนะครับผมจะได้พาข้ามถนน
ผม
เออก็ไปด้วยกันนี่แหละ
กลับสิครับ
ไปจะไปเลยไหม
ไป
ผมก็ขอขอบคุณนะครับเพราะว่าเพราะว่า เจ้าหน้าที่กำลังจะพาผมข้ามมาข้ามตรงที่มันปลอดภัย ครับ อันอันนี้ท่านยศอะไรเนี่ย
ได้สิบดูแล้วนี่น่าจะสิบโทเปล่าไม่รู้นี่สิบโทสิบเอกดูนี่
ฮะ อ่าขอบขอบคุณนะครับขอบคุณ
นี่แหละคือ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าจริงๆ
นายใหญ่เคยร้องเรียนมาที่ว่า
จริงๆอ่ะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ที่เบาๆหน่อยนะเพราะวิทยุมันไม่มีใช้พวกผมกำลังทำเรื่องให้ให้ได้
ลงมาชื่นชม คือเหตุจูงใจเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนอะไรวะเหตุจูงใจผมชอบเลยวะไอไอคำนี้
ที่ท่านเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ย นี่ หัวเว่ยหัวเว่ยนี่พอพวกผมนะเดิน
อ่า เหตุจูงใจของผมนะรักอาชีพตำรวจเห็นตำรวจ
นักรบด่านเถื่อนอันนี้ผม
อ่าที่เขาทำงานหนักเนี่ย
ไงผมถึงอันนั้นตำรวจไง
เราก็อยากนำเสนอให้อ่าพี่น้องทางบ้าน
แต่ถ้าผมไปตรงไหนมีแต่เพื่อนทั้งนั้นแหละ เอาไปช่วยเขาเพราะว่า
ถ้าขับรถมาด่านแบบนี้ใช่ไหมครับพี่น้อง
ตัวเองก็รับราชการเก่าไง
อ่ะก็
น้องนุ่งก็ยังเป็น
เวลาเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมามามาตรงนี้นะครับคุณก็ต้องชะลอเออเดี๋ยวไปชนเจ้าหน้าที่ได้เพราะว่าเขาทำงานในจุดนี้ อ่ะเสียตังค์แล้วก็ต้องมาเจอพวกพวก
เลย
อย่างพวกพี่ท่านนะอ่ะ คุณเห็นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเดินมาแบบนี้คุณต้องชะลอชะลอชะลออย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
แล้วจะเลิกตอนไหนครับติดตั้ง เลิกตอนไหน
อ่ะเจตนาของผมเนี่ยไม่มีอะไรที่ไปถ่ายเจ้าที่ที่ทำงานไม่มีไม่มีทางครับ
อ๋อเหรอ
ลงมาสอบถาม
ไม่ไม่ได้ปรับ อ๋อครับผมเข้าใจแล้วครับ
ถ่ายก็ถ่ายตัวเอง อ่า อันนี้เขาเรียกว่าด่านอะไรครับ
ได้นะครับแต่เก็บค่าผ่านทางประชาชื่นนะครับ
อ่าด่านเก็บค่าผ่านทางประชาชื่น
อันนี้รู้อยู่บ้านบ้าน ตรงนี้รู้จักดีอยู่
ขอบคุณพี่รปภนะครับขอบคุณมากๆครับที่ที่ที่ท่านนะครับเข้ามาส่งนะครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับที่เชิญผมเนี่ยมาไปหาพนักงานนะครับประกาศใส่ไม้นะครับ
หัวหน้าด่านคือผู้หมวดคน
อ่า ผมเป็นผมเป็นลูกค้านะครับ
หัวหน้าด่านคน
ผมเป็นลูกค้าผมอยากใช้ทางลง
หมวดเมื่อกี้นี่เหรอ
<coughs> ไป
ใช่ไหม
ไป ไปฝั่งนนนะครับ
เออ ตีคนนั้นหรือเปล่า อ่าที่มีอายุหน่อยที่เดินไปเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวขอไม้นะ อ่ะ เพราะว่า นี่ครับหัวหน้า อ่าหัวหน้านะครับหัวหน้าเขานะครับที่มายืนอยู่แบบนี้นะครับ
เราไปคุยสักหน่อยบอก
เนี่ยครับ ผมก็อยากอยากมาสอบถาม
อันนี้เห็นไหมครับจะเห็นไหม
อ่า ถ้า เอางี้
เห็นป้ายข้างบนจะเห็นไหมครับในกล้องจะเห็น
อ่าเห็นเห็นแล้วครับท่านครับ
เอาแล้วมองกล้องเลย
นี่นี่นี่นะครับผมอย่าบอกบอกให้นะถ้าคุณไม่อยากให้ประชาชนที่ถ่ายนะครับคนที่เขาเสียตังค์เสียอะไรขึ้นมาเนี่ยมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ติดป้ายแม่งไปเลย เมืองเกิ้งเลย ติดตรงหน้าด่านเลยมึงห้ามถ่ายนะอย่างนี้ อ่ะ ประชาชนจะไม่ได้ถ่ายผมเสียตังค์มาผมก็จอดผมก็ต้องต้องไปถ่าย มาสอบถามไม่มีเจตนาอะไรที่จะไป ไปว่าร้ายเจ้าหน้าที่นะเออเนาะ เข้าใจตรงกันนะเพราะว่าเอางี้ คุณคิดว่าอ่ะ
ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งมันเป็น
ตรงนี้นะผมปลอดภัยนะเพราะว่าคุณลากผมไปตรงนู้นเลย
คดีด้วยนะ
คุณลากผมไป
ทำให้คนตายได้เลยนะ
<coughs> ตรงนู้นเลย
ขอบคุณนะครับ
คุณมาอยู่ตรงนี้นะ มันปลอดภัยดีอยู่แล้วเจ้าหน้าที่มาอยู่ตรงนี้มีโต๊ะ แบบนี้ผมก็สอบถามว่า อ่ะเป็นยังไงมายังไง ผมก็บอกถ้าอยากถามอะไรผมใช่ไหมล่ะ ตำรวจอ่ะเขา ทำถูกอยู่แล้วทำถูกก็ทำไปแล้วอันนี้เราไม่ว่ากันนะ อ่าเราเราก็ขอโทษขออภัยเจ้าหน้าที่ด้วยที่อาจจะสื่อสารกันถูกผิดหรือไม่อันนี้เราไม่รู้ แต่เจตนาประสงค์เราก็คือมาสอบถามเจ้าหน้าที่ ที่เขาทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้ว ก็มีแค่นี้ อ่ะเราไม่มีอะไรที่จะมา สร้างความเดือดร้อนบุกเข้าไปข้างในอย่างนี้นะ ไม่มี อ่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตรงนี้นะครับหรือพี่น้อง เอฟ ซี ผมนะ มันมีไหมป้ายมันมีไหมป้ายอ้าวป๋าป๋าสมุทรมีเห็นเห็นป้ายไหม
อ๋อป้ายตั้งด่านไม่มี
ไม่ไม่ ป้ายห้ามถ่าย
โอ้ไม่มีไม่มีครับป้ายห้ามถ่ายไม่มีเลยไม่มีไม่มีครับไม่มีเราเราเป็น
ไม่มี แล้วแล้วแล้ววันนี้หัวหน้าด่านวันนี้อ่า
เออแล้วทำไมต้องเอาชื่อมาใส่
ไอ
เนี่ยท่านอยู่ไหมพันตำรวจ ตีเนี่ยอยู่ไหม อ๋อ
อ่าท่านประสิทธิ์เนี่ยท่าน
เขามาตั้งหน้าด่านเรามาตั้งไม่เฉย โอ้หน้าด่านต้องเฮ้ยท่านไม่อยู่มันไม่ถูกนะครับ มันไม่ถูกเพราะว่าคน
อ๋อท่านไม่อยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่อยู่ <laughs> อยู่ที่ไหนไม่รู้
ไม่ไม่หัวหน้าด่านวันนี้
ไม่อยู่ไม่อยู่
ใช่ใช่ เอ้าไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่แต่ตั้งด่าน
ที่จริงไม่ ไม่น่าเอาลงเนาะไม่น่าเอาลงมันผิดกฎของของของด่าน
โอเคไหมพี่เปิดเผยในจราจรเฉยๆไม่อะไรหรอก
ครับ
อ๋อคือจริงๆเอาพี่คือไม่มีอะไรก็มาชื่นชมพวกท่านก็สู้ๆกันไป อันนี้ผมจริงๆอ่ะท่านไปดูได้ผมป้อมประนอมนะคือจราจรกลางเนี่ยเขา ผมว่ารู้จักผมเนี่ยเยอะป้อมประนอมมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ไหม ไม่ว่าจะเป็นโอ้หลายผู้กอง
ข้าวยังครับข้าวไหม
เอาเลยครับท่านครับ อ๋อเพิ่งกินข้าวเช้าเลยพี่อ่าอ่า
ช่วงนี้มันจะช่วงสิ้นปี
อ่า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 
กินข้าวด้วยกัน
ขอบคุณครับเอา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 เลยเอาเลยท่าน
เอาเลย
<laughs> อ่า ขอขอบคุณนะครับ <laughs> ที่ท่านให้ข้อมูลได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นครับเราไม่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันไปนะครับเจ้าหน้าที่ตอนนี้หิวข้าวแล้วก็อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงเนี่ยเช้า
ข้าวเช้าข้าวความร่วมมืออย่างดีเจ้าหน้าที่บอกกันเลย
อ่าอ่า
ช่วงนี้ช่วงสิ้นปีครับต้องดูกันใหม่ครับเพราะว่า
อ่าดีแล้วดีแล้ว
ยังไงก็พออารมณ์รวยก็อารมณ์รวยหน่อยเด้อ
อ่า อ่า
มันอยู่อำนาจที่ของท่านนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคนะครับพี่น้องครับผมอยู่กับป๋าสมุทรนะครับตอนนี้วันนี้เป็นวันอะไร
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตอนนี้เป็นเวลา
เจ๊ เออ
สิบสองนาฬิกาสิบนาทีแล้วนะครับผมก็ขอล่ำลาพี่น้อง เพียงเท่านี้นะครับ โอเคเนาะ
ครับ
เราก็ไปหาตังค์หาทองกันเลย เพื่อจะใช้หนี้นะครับงวดรถวันนี้ ก็ขอกลับลาเพียงเท่า